แน็กแน็กอยู่ไหนอะ ไม่เจ็บท้องไม่ไหวแล้วนะ
พี่แน็กจะไปไหนเนี่ยไม่ให้ไปนะ
มะเหมี่ยวนั่นเมียพี่ลูกพี่กำลังจะคลอดแล้วนะ
แน็ก เฮ้ยแน็ก
ขอโทษนะมะเหมี่ยว เป็นยังไงบ้างเนี่ยไหวหรือเปล่า นี่คุณไหวไหมเนี่ย
มันไม่ไหวแล้วรีบพามันไปโรงพยาบาลแล้วไป
เอ้ย แน็กลืมไปอะรถน้ำมันหมดขอเงินเติมน้ำมันหน่อยดิ
มาหมดอะไรตอนนี้ไปก่อน
แล้วจะไปยังไงล่ะเมย
รีบพามันไปโรงพยาบาลแล้วไป
เดี๋ยว พันหนึ่งมันจะไปพออะไรอะ
แน็ก นี่ค่าคลอดลูกนะกับค่านมลูกเอาไปหมดไม่ได้เอามา
เมยแน็กจะเอารถไปเติมน้ำมันก่อนเมยรอแน็กอยู่ตรงนี้โอเคนะ
ไม่นะแน็ก
แหม มะเหมี่ยวก็นึกว่าพี่แน็กจะเลือกอีนั่นจริงๆซะอีก
น้องมะเหมี่ยวก็ดูสภาพมันสิครับ จะมาสู้น้องมะเหมี่ยวของพี่ได้ยังไง ไปไปกันเถอะ
ค่ะ
พี่แน็กพี่แน็ก พี่แน็กจะไปไหนอะ
บอยครับบอยไปอยู่กับพี่เมยก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปธุระแป๊บหนึ่ง
แต่พี่แน็กเอา เอาเอาสตังค์อะเอาตังค์ไปหมดเลยแล้วพี่ทำอะไร
พี่แน็ก เร็วๆป่ะ
บอยครับ บอยรีบไปอยู่กับพี่เมยก่อนนะตอนนี้พี่เมยเจ็บ เดี๋ยวพี่จะรีบกลับมาแล้วซื้อขนมมาฝากโอเคนะครับ ครับ
พี่แน็กแต่พี่เมยไม่ไหวแล้วนะพี่แน็กพี่แน็กพี่เมยไม่ไหวแล้วพี่แน็กพี่แน็กพี่เมยไม่ไหวแล้วพี่แน็กจอดก่อนพี่แน็กพี่แน็กพี่เมยไม่ไหวแล้ว
ไอเอ๋อ
พี่แน็ก พี่แน็กพี่แน็กพี่เมย พี่เมยพี่เมยพี่เมย
มะเหมี่ยวครับ มะเหมี่ยวว่าพี่เนี่ยดูเห็นแก่ตัวเกินไปไหมอะ
ไม่หรอกค่ะพี่แน็ก น้องชายของเมียพี่อ่ะมันเป็นเอ๋อ เป็นเอ๋อไม่พอยังเสือกโง่อีก โง่เหมือนเมียพี่นั่นแหละ
อืม งั้น มะเหมี่ยวไม่ต้องเป็นห่วงนะครับต่อจากเนี้ยพี่สัญญาเลยว่าพี่จะดูแลมะเหมี่ยวให้ดีที่สุดเพราะว่า พี่ได้เงินมาจากเมียพี่เนี่ยโคตรเยอะเลย
ดีจังเลยนะคะพี่แน็ก
แน่นอนอยู่แล้วสิคนเรานะ ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตชีวิตถึงจะมีความสุขยังไงล่ะ เฮ้ย
ไว้ไปเอาผ้ามาห่มให้น้องไป
ครับ เออ แล้วพี่เป็นไงบ้างอ่ะน้องแข็งแรงไหมครับ
น้องแข็งแรงดี พี่ก็ไม่เป็นอะไรไม่ต้องห่วงนะ
ครับ กับพี่เมย ผมเห็นพี่แน็กเขา หนีไปกับผู้หญิงอ่ะ ขอโทษนะผมพาพี่แน็กกลับมาไม่ได้อ่ะผมขอโทษนะพี่เมยพี่แน็กเขาหนีไปกับคนอื่นนะครับ ผมขอโทษ
จริงเหรอบอย บอยเห็น พี่แนทไปกับผู้หญิงคนอื่นเหรอ
ไปแล้ว พี่เมยไม่เป็นไรนะ ผมจะดูแลพี่เมย แล้วก็น้องด้วย นะครับ
มะเหมี่ยวครับ มะเหมี่ยวครับ ช่วยหยิบน้ำให้พี่หน่อยได้ไหมอ่ะพี่หิวน้ำจะตายอยู่แล้ว
โอ๊ย น้ำก็อยู่แค่เนี้ยเอื้อมมือหยิบเองก็ไม่ได้ ภาระกูจริงๆเลย
เอ้า ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
ก็มันจริงไหมอะ ถ้าวันนั้นนะมึงขับรถมองทางหน่อยอะสภาพมึงก็ไม่ต้องมาเป็นแบบเนี้ย แล้วก็ไม่ต้องมาเป็นภาระกูไง ดีนะที่กูคาดเข็มขัดไม่งั้นกูก็คงเป็นไอ้ด้วนไปกับมึงอะ
ก็มึงเองไม่ใช่เหรอมะเหมี่ยว ที่เป็นคนชวนกูคุยอ่ะ กูไม่รู้แหละ ยังไงมึงก็ต้องดูแลกู เพราะว่ากูเลือกมึง กูไม่รู้เลย ว่าตอนนี้ลูกกับเมียกูจะเป็นตายร้ายดียังไงอ่ะ กูไม่สน ยังไงมึงต้องดูแลกูเอาน้ำมาให้กูกินหน่อย
มึงจะบ้าเหรอมึงจะให้กูอยู่ดูแลคนพิการแบบมึงไปตลอดชีวิตเนี่ยนะ แหละ ไหนอะตอนแรกบอกว่ามึงจะดูแลกูดีไม่ใช่เหรอให้อยู่ดีกินดีอะสุดท้ายต้องมาอยู่ห้องเช่าเท่ารูหนูเนี่ย แล้วก็ต้องมาดูแลไอ้ด้วนแบบมึงอีก สวยชิบหายเลยกู
พี่ขอโทษนะมะเหมี่ยว ที่เราดันด้นหนีมาด้วยกันเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเรารักกันไม่ใช่เหรอมะเหมี่ยวมะเหมี่ยวลืมไปแล้วเหรอ
รักเหรอ รักแล้วมันกินเข้าไปได้ไหม นี่ไอ้แน็ก กูจะบอกอะไรมึงให้นะ ว่ากูจะไม่อยู่ที่นี่แล้วกูจะไปอยู่ในที่ที่มันดีกว่านี้ แล้วถ้ามึงอยากจะอยู่ที่นี่ต่อไปเนี่ย ก็เรื่องของมึงส่วนค่าเช่าอ่ะมึงจ่ายเอาเองนะกูไม่อยู่ละกูไปละ
เฮ้ย เหมี่ยว อีหมาเมียว มึงกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ โถ่ย ช่วยเหลือผู้พิการด้วยครับ
แน็ก
เมย บอย นี่ลูกของแน็กใช่ไหมอ่ะ
ทำไมคุณถึงอยู่ในสภาพแบบนี้คะ
ผมขอโทษนะเมย ผมรู้สึกผิดจริงๆแล้ว พ่อขอโทษนะลูก
แต่คุณเป็นคนทิ้งครอบครัวของเราไปนะ หลังจากเนี้ย เราอย่าได้เจอกันอีกเลย ขอให้โชคชะตา ทำให้เราหากันไม่เจอ ขอให้ฉันและเธอ ไม่รู้สึกรักและไม่ผูกพัน ขอให้กรรมทุกกรรม จบในชาตินี้ให้หมดทุกกรรม
ผมขอโทษ
ลิขิตฟ้าได้พรากเราดังภูเขาเข้ามาขวางกันรักคงมัน แม้เธอห่างไกลจนสุดปลายฟ้า หากชาตินี้ไม่สมหวังใจฉันยังเฝ้าภาวนา เฝ้ารอเวลาเคียงคู่เธอ <laughs>